สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เปิดแบบต้อนรับความเป็นไทยกันนิดนึงนะ วันนี้ทิพย์และ Talk of the Town พาคุณผู้ชมมาปักหมุดกันอยู่ที่เทศบาลเมืองเขาสามยอด จังหวัดลพบุรีค่ะ แล้วเทศบาลเมืองเขาสามยอดจะมีที่เที่ยวที่กินเด็ดๆอะไรกันบ้างนั้น มีโครงการอะไรที่น่าสนใจ วันนี้ทิพย์จะพาไปชมกันค่ะ ไปกันเลยไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ ไปค่ะ แล้วตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับท่านเจ้าบ้านแล้วค่ะ ท่านนายกสายใจเลิศวิริยประภา ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายก
สวัสดีค่ะ
แต่จริงๆตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ที่ของเทศบาลใช่ไหมคะเป็นพระนารายณ์ราชนิเวศก็คืออยู่นอกเขตเทศบาล
ค่ะ
แล้วทำไมนัดทิพย์มาที่ตรงนี้ล่ะคะ
ค่ะ ก็พอดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็ได้มอบภารกิจในส่วนของการจัดทำบ้านไทยวิถีไทย
ค่ะ
แล้วก็การแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบหก แล้วค่ะ ต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนแล้วก็เด็กและเยาวชนนะคะได้มาเที่ยวงานแล้วค่ะ ก็ยังได้มาเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์นะคะว่า
อ๋อ
ในยุค สามร้อย กว่าปีนั้น สมเด็จพระนารายณ์นั้น ก็ได้มีการวางฐานในการบริหารจัดการบ้านเมืองไว้ก็คือในเรื่องของการสัมพันธไมตรีกับทูตนะคะ
ค่ะ แล้วตรงนี้ล่ะคะที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นบ้านเรือนไทย
ค่ะ
มีความสำคัญยังไงกับงานนี้บ้างคะ
เป็นบ้านไทยวิถีไทยทางเทศบาลก็ได้มาจัดทำนะคะ
ค่ะ
มาปรุงบ้านเรือนไทย เพื่อที่ว่าจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะ เข้ามาได้เห็นวิถีชีวิตนะคะ ว่าความเป็นอยู่ที่เรามีบ้านเรือนไทยเนี่ย เรามีรูปแบบอย่างไร
ถ้าคิดถึงเทศบาลเมืองเขาสามยอดเนี่ยที่ท่องเที่ยวไหนที่ท่านอยากแนะนำบ้างคะท่านนายก
หนึ่งก็คือวัดพระบาทน้ำพุ
อืม
นะคะ อันนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวแล้วก็ได้ในเรื่องของวิถีพุทธ คือในการทำงานร่วมกันกับทางวัดพระบาทน้ำพุค่ะก็ได้มีการทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการศึกษากีฬานะคะ แล้วก็ในส่วนของการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับผู้ด้อยโอกาสคนพิการนะคะ
ค่ะ
หลวงพ่อเขาก็จะมาดูแลในส่วนนี้แต่มีอีกโครงการหนึ่งค่ะที่เป็นปัญหาที่สำคัญก็คือประชากรลิง
อืม โอ้น้องลิงเมืองลพบุรีค่ะลิงไม่ได้จริงๆค่ะท่านนายก
ค่ะ ในตำบลเขาสามยอดตอนนี้เขาไปอยู่ที่วัดน่ะ ประมาณห้าร้อยตัวได้แล้วค่ะ
สัตวบาลเข้าไปช่วยเหลือดูแลยังไงบ้างนะคะ
ก็ไปดูในภาพรวมเพราะว่าในนั้นค่ะก็ไม่ได้ว่าจะมีแค่ลิงอย่างเดียว ก็มีสุนัขมีแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรื่องของ
อืม
การไปฉีดวัคซีนให้กับสุนัขด้วยแมวด้วยนะคะ ในส่วนนั้นเราก็ไปพ่นยาให้มีความสะอาดค่ะในส่วนของวัดน้ำจั้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีโบสถ์ดิน
ค่ะ
ที่จัดสร้างมาตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์แล้วนะคะ
โอ้กี่ปีได้คะท่านนายก
โอ้เป็นร้อยร้อยปีมาแล้วค่ะ
ค่ะ ก็คือไม่มีประวัติศาสตร์แน่ชัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 พี่น้องประชาชนไทยพวนเนี่ยได้ได้ย้ายกันเข้ามาอยู่เนี่ยค่ะ เขาก็สร้างโบสถ์นะคะ เพราะว่าไทยพวนเนี่ยเขาจะมีวิถีชีวิตในเรื่องของการสืบทอด สืบสานประเพณีวัฒนธรรม
แล้วก็ได้ยินว่าโบสถ์เนี่ยคือมีความวิจิตรสวยงามแล้วก็มีการสร้างที่ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลักษณะการสร้างเป็นแบบไหนคะท่านนายก
เขาจะเป็นดินนะคะ เป็นโบสถ์ดิน
ค่ะ
แล้วเข้าไปแล้วมันจะเย็นมากเลย
ทราบว่าเมืองลพบุรีเนี่ยเป็นเมืองซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งในสิบของประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทางเทศบาลเขาสามยอดเรามีการสนับสนุนให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าพี่น้องประชาชนหรือเด็กรุ่นใหม่ที่โตขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีรากของวัฒนธรรมนะคะ ประเพณีศาสนาเนี่ย มันก็จะทำให้เด็กเนี่ยลืมเลือน
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าในกิจกรรมต่างๆ เราจะต้องสร้างนะคะ สร้างโครงการสร้างกิจกรรมมา เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
ขออนุญาตสอบถามว่าท่านนายกดำรงตำแหน่งมากี่สมัยแล้วคะ
ตอนนี้ก็หกสมัยแล้วค่ะ
หกสมัยแล้ว แสดงว่ามีผลงานเด่นๆที่ทำให้กับเมืองเทศบาลเอาไว้พอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ มีหลากหลายค่ะ แต่ที่เน้นก็คือเรื่องของแก้มลิง พอ พอฝนตกเนี่ย
ค่ะ
นะคะ ทางเขาสามยอดเนี่ยเราเหมือนแอ่งกระทะ น้ำก็จะไหลมาจากบนเขาสามยอด
อ๋อ
สร้างอ่างเก็บน้ำ ท่วมแล้วไม่พอ
อ๋อ
พอแล้งมันก็ยังไม่มีน้ำใช้อีก๊
โอ ยค่ะ
นะคะ ในส่วนของการแก้ที่เป็นระบบเนี่ยก็คือขอใช้พื้นที่บูรณาการร่วม ร่วมกันกับ กับหน่วยทหารนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะขุดแก้มลิง พอจะทำแก้มลิงแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ยังได้มาต่อยอดในเรื่องของเมืองสุขภาพ
ค่ะ
นะคะ ทำลู่วิ่งอะไรต่างๆนี้
อ๋อ
พอได้ ได้ทำลู่วิ่งเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ได้มีการจัดทำโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน
ค่ะ
ให้กับครอบครัวกำลังพลนะคะก็เลยคิดว่าตรงนี้เราก็เลยปรับในส่วนของแบบแปลนนะคะ
ค่ะ
ว่าขอให้เป็นการก่อสร้างแล้วมีระบบประปาเข้า
ค่ะ
มันก็จะสามารถที่จะใช้น้ำแล้วก็ดันน้ำเข้าไปในชุมชน
อ๋อค่ะ
กลายเป็นใช้น้ำประปาด้วยก็ได้ แล้วก็นำมาเป็นวิสาหกิจชุมชนก็คือผลิตน้ำดื่มขาย
ค่ะ เมื่อกี้ในส่วนของเอ่อแก้มลิงเนี่ยก็ได้ถึงสามส่วนด้วยกันเลยนะก็คือแก้ปัญหาการจัดการเรื่องน้ำน้ำท่วมน้ำแล้งได้ด้วยเรื่องของการเอาไปใช้ในอาชีพต่างๆเกี่ยวกับเกษตรนะคะ
ค่ะ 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 เกษตรก็คือโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้ำมาเยอะๆเนี่ยเราก็จะใช้ระบบผันน้ำมีประตูน้ำนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปทำโครงการในส่วนของศาสตร์พระราชาเพิ่มเติม
มีโครงการถัดมาอีกไหมคะที่ท่านนายกอยากจะแบบให้พวกเราได้ฟังกัน
โครงการขยะเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยพี่น้องประชาชนก็มีความเข้าใจว่าใช้ ของแล้วก็ทิ้งท้องถิ่นเนี่ยก็จะต้องมาเก็บแต่ในส่วนปัจจุบันเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคร้อนหรือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเทศบาลเนี่ยก็เลยตระหนักถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของปัญหาขยะที่จะล้นเมืองนะคะก็เลยคิดโครงการชุมชนไร้ถังขึ้นก็คือให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคัดแยกขยะตั้งแต่บ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่ต้นทางที่ทางเทศบาลเมืองเขาสามยอดทำเนี่ยก็คือได้พาชุมชนไปดูงานที่อบต.ดอนแก้วก่อนไปดูว่าเอ๊ะที่นี่เขาเขาทำยังไงถึงไม่มีถังขยะตอนแรกก็ยังคิดต่อต้านนะเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีขยะแต่พอได้ไปศึกษาดูงานแล้วเนี่ยค่ะก็ทำให้อ๋อนี่คือการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางคือคัดแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอะไรทิ้งเลยนอกจากขยะเป็นพิษค่ะนอกจากนี้นะคะทางเทศบาลก็ได้มีโครงการที่สำคัญอีกนะคะก็เป็นโครงการพัฒนาแล้วก็ให้เด็กและเยาวชนนะคะได้มาสร้างกิจกรรมให้กับชุมชนด้วยเช่นเขามีงานแต่งงานเขาก็จะมีกองยาวใช่ไหมคะเขาก็จะไปช่วยกันนะคะไปออกงานนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ พูดผลงานท่านนายกมามีเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ มีหลักในการบริหารจัดการยังไงบ้างคะท่านนายก
เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการตั้งแต่การคิดก็คือแผนซึ่งตรงนี้เนี่ยการจัดทำแผนเนี่ยก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยทราบถึงปัญหาของตัวเองก็คือให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาทราบว่าเงินของเทศบาลเนี่ยเรามีเท่าไหร่นะคะแล้วเราจะมีโครงการอะไรที่เขาอยากจะให้เทศบาลเราไปแก้ไขถ้าเราไปนั่งคิดเองเนี่ยก็จะทำให้แก้ไขไม่ตรงตามความต้องการของพี่น้องประชาชนต่อไปเนี่ยนะคะในส่วนของอนาคตเนี่ยเทรนด์ที่ที่สำคัญเลยก็คือพลังงานทดแทน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็เรื่องของการใช้รถด้วยนะคะก็คงจะต้องปรับนะคะจากที่เราใช้น้ำมันเนี่ยก็จะเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งค่ะที่ทางเทศบาลเนี่ยคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีความสุขสิ่งที่สำคัญของความสุขก็คือไม่ให้ติดเตียงอยากจะทำให้พี่น้องประชาชนในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยติดสังคมก็มีโรงเรียนผู้สูงอายุ
อืม ท้ายนี้อยากให้ท่านนายกชวนคนที่ชมอยู่ตอนนี้มาเที่ยวเทศบาลเมืองเขาสามยอดหน่อยค่ะ
เทศบาลเมืองเขาสามยอดนะคะก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือการท่องเที่ยวในส่วนของหน่วยทหาร
อืมค่ะ
นะคะก็เป็นเชิงอนุรักษ์และอีกส่วนหนึ่งก็คือวัดพระบาทน้ำพุ
ก็สามารถติดตามดูข่าวสารได้นะคะว่าเทศบาลเมืองเขาสามยอดมีจัดกิจกรรมอะไรกันบ้างในช่วงวันสำคัญต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าส่งเสริมเรื่องศิลปวัฒนธรรมที่กินที่เที่ยวพร้อมครบเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกสายใจมากเลยนะคะที่พาพวกเราเที่ยวแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของเมืองเขาสามยอดค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกสายใจมากค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เสียดายค่ะเวลาหมดหมดเวลาแล้วสำหรับ Talk of the Town ติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวเทศบาลไหนกันอย่าลืมรับชมกันทุกวันเสาร์ เจ็ดโมงห้าสิบถึงแปดโมงทาง The People Show ช่อง ห้า ค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ